ตอนนี้นะทุกคนนะครับชาโจก็กำลังวัดน้ำหนักของเรานะครับ ว่าหนักทั้งหมดกี่กิโลนี่เองซึ่งเมื่อตอนบ่ายทุกคนบริษัทแรกนะครับ ที่เขามาวัดให้เราประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ ก็ราคาประมาณ ห้าหมื่น ทุกคนแพงมากนะครับ แต่มารอดูกันอย่างว่าชาโจวันนี้มารับเองนะครับ มาจากโตเกียวราคาวันนี้จะเท่าไหร่นะครับ จะเท่ากันเท่าเดิม ห้าหมื่น ไหมหรือว่าจะต้องถูกกว่าแน่นอนต้องถูกกว่าแน่นอนเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ซึ่งประธานเขามารับเองเลยนะทุกคนคือเขาก็มีลูกน้องแต่วันนี้เขามารับเองซึ่งประธานคนนี้นะครับเราเคยถ่ายคลิปลง YouTube ไปแล้วทุกคนก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับก็เราไปสัมภาษณ์ในบริษัทมาว่าบริษัทเป็นอย่างไรบ้างมีรถบรรทุกกี่คันบริษัทเปิดมาแล้วกี่ปีนั่นเองนะทุกคนก็ใครที่อยู่ในเขตเออไซตามะชิบะหรือว่าโตเกียวใกล้ๆอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถติดต่อได้นะครับแต่เขาจะรับให้ถึงหอเลยนะครับแต่ถ้าใครอยู่ไกลกว่านี้ก็ต้องส่งแมวดำเข้าบริษัทนั่นเองครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าวันนี้เราต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่นะครับไปดูกันมารอดูกันหน่อยวันนี้ชาโจเอารถตู้คันเล็กมารับนะครับ ของเราก็เต็มคันรถเลย จ่ายเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่คือใบเสร็จนะครับบริษัทแรกไม่มีใบเสร็จนะทุกคนเขียนใส่กระดาษแล้วก็จบแยกย้ายนะครับแต่บริษัทนี้มีใบเสร็จให้นะครับราคา สามหมื่นเจ็ดพัน เยนนั่นเองซึ่งบริษัทแรกที่เขาตีราคาของผมประมาณห้าใบบริษัทนี้นะครับทุกคนสามใบเจ็ดแปลว่าเราประหยัดเงินไปได้ หนึ่งหมื่นสามพัน เยนนะทุกคนประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นใบโบรชัวร์หรอทุกคนเป็นของบริษัทนะแต่เราขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้นั่นเองนะครับชาโจนะครับมารับเองกับมือเลยนะวันนี้ที่เราไปสัมภาษณ์หรือว่าใครอยากรู้ ประวัติบริษัทมากกว่านี้ก็สามารถไปดูตรงที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เลยนะครับเราไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปเปิดบริษัทมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครสนใจเนาะตามคลิปนี้ส่งของกลับประเทศไทยก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
ありがとう。